อัปเดตอันดับและตารางคะแนนฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลีล่าสุดหลังจากแข่งจบสัปดาห์ที่ 9 เมื่อคืนวันอังคารที่ 24 ตุลาคม 66 กันบ้างค่ะ อันดับ 1 อินเตอร์มิลานแข่ง 9 นัดมี 22 คะแนน 2 เอซีมิลานแข่ง 9 นัดมี 21 คะแนน 3 ยูเวนตุสแข่ง 9 นัดมี 20 คะแนน 4 นาโปลีแข่ง 9 นัดมี 17 คะแนน 5 ฟิออเรนติน่าแข่ง 9 นัดมี 17 คะแนน 6 อตาลันตาแข่ง 9 นัดมี 16 คะแนน 7 โรม่าแข่ง 9 นัดมี 14 คะแนน 8 โบโลญญาแข่ง 9 นัดมี 14 คะแนน 9 ลาซิโอแข่ง 9 นัดมี 13 คะแนน 10 เลเช่แข่ง 9 นัดมี 13 คะแนน 11 มอนซาแข่ง 9 นัดมี 12 คะแนน 12 โฟรซิโนเน่แข่ง 9 นัดมี 12 คะแนน 13 ซาซูโอโลแข่ง 9 นัดมี 10 คะแนน 14 โตริโนแข่ง 9 นัดมี 9 คะแนน 15 เจโนแข่ง 9 นัดมี 9 คะแนน 16 เวโรนาแข่ง 9 นัดมี 8 คะแนน 17 เอมโปลีแข่ง 9 นัดมี 7 คะแนน 18 อูดินเซ่แข่ง 9 นัดมี 6 คะแนน 19 ซาแลนิตาน่าแข่ง 9 นัดมี 4 คะแนน และ 20 กายารีแข่ง 9 นัดมี 3 คะแนน ช่องบักภาคฟุตบอลขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านสำหรับการรับชมอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ